สมเด็จ พระปิย มหาราช ทรงประกาศ เลิกทาสราชสดใส มหากรุณาซับน้ำตา ประชาราชไทย ลูกไทยล้านไทย เทิดทูนบูชา สมเด็จ พระปิยมหาราช ทรงเกรียงกลางพดุงศาสตร์ชาติศรีวิไล สยามราชานำประชาก้าวทันโลกไกล มหาชนเทศไทยประนมก่อนสดุดี